นี้เป็นงานตัวใหม่ที่เราทำขึ้นมานะคะ แบบไม่มีปีกนะ บางคนจะไม่ชอบแบบมีปีกนะ มันจะเกะกะสำหรับบางคนเนาะอันนี้สำหรับทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ไม่มีปีกเนาะใช้ยางได้2เส้นเหมือนกันนะคะ เส้นหลักกับเส้นเสริมนะ ใช้ได้2เส้นเหมือนกัน เดี๋ยววิจะเทสให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสั้นนะ เราจะเริ่มด้วยตัวสั้นก่อน ลองตัวสั้นก่อนนะคะ ตัวสั้นนะคะ ความยาวลำ90 เซน ความยาวรวมพันท้ายเมตร20 เซนนะคะ เป็นลำ8มิลนะ ตอนนี้จะเป็นงาน2ระบบเหมือนกัน ใช้ลูกดอกได้แล้วก็ใช้ลูกกลมได้เหมือนกันนะคะ ลองดูก่อนนะทีนี้เรานะคะ ดึงยางเข้าหาตัวเราก่อน ทีนี้ดึงยางเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เส้นเดียวอยู่นะ เส้นที่2นะคะ เราก็ดึงยางแล้วก็มาเกี่ยวนะคะ ที่ตัวส่งลูกนะ มันจะดึงยากหน่อยนะ เพราะมันไม่มี roller ช่วยนะคะ ทีนี้ใช้ลูก8มิลนะคะลำ8มิลเราใช้ลูก8มิลนะคะ ใส่ลงไปให้ลูกเขาลงนะ แต่ถ้าลูกไม่ลงนะคะ เราก็หาอะไรเขี่ยให้ลูกเขาลงนะ safe นะคะมีเหมือนกันนะ safe มือซ้ายกดไปทางขวานะคะลองไกลปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ลูกโป่งสีเหลืองนะ ใส่น้ำเอาไว้นะคะ ได้แล้วนะคะ ถ้าใครสนใจแบบไม่มีปีกนะคะ เมื่อกี้เราก็ยิงลูกโป่งแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ลองมายิงกระป๋องดูมั่งนะคะ ทีนี้ ค้ำนะ ค้ำนะคะ ดึงเส้นหลักก่อนเลยนะ เส้นหลักนะคะ ดึงเส้นหลักเสร็จแล้วนะ ทีนี้มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราดึงเส้นเสริมอันนี้เส้นที่2นะ ดึงมาเกี่ยวกับตัวส่งลูกนะคะ เดี๋ยวนะ ขอจับดีๆก่อน ตายละ โอ้ย ต้องเป็นผู้หญิงแข็งแรงนะ ถึงจะดึงยากมากทีนี้2เส้นนะคะ จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะ เราก็ใส่ลูกนะคะ ลงไป ให้ลูกเขาลงที่ตัวส่งลูกนะ safe เหมือนเดิมนะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกล ปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ลองยิงกระป๋องดูมั่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วนะคะ แบบไม่มีปีกนะ เทสให้ดูนะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาคุยได้นะคะ